ท่านหญิง ให้ข้าน้อยกลับจวนเป็นเพื่อนท่านเถอะ
ไม่จำเป็น ข้ามีเท้ามาเองก็กลับเองได้
เมื่อครู่ข้ารับปากกับใต้เท้าสือไปแล้ว ต้องส่งท่านกลับจวนอย่างปลอดภัย หากปล่อยให้หนีไประหว่างทางข้าน้อยไม่รู้จะอธิบายกับใต้เท้าสือยังไง
ทำไมข้าต้องหนีด้วย น่าขัน นี่เมื่ออยากจูงม้าขนาดนี้ก็จูงไปเลย
ท่านหญิงที่จริง เรื่องนี้เป็นความผิดของเซินอี้ท่านไม่จำเป็นต้องเสียใจ
ตาข้างไหนของท่านเห็นว่าข้าเสียใจ อีกอย่างเกี่ยวอะไรกับท่านด้วย ท่านทำลายงานแต่งของข้าครั้งแล้วครั้งเล่ามีแผนอะไรกันแน่
คุณชาย ตอนที่เราไปหาตัวว่าที่ภรรยาเสินอี้นางได้หายตัวไป สืบหากันอยู่นานถึงได้รู้ องครักษ์ลับสกุลสือพาตัวไป
งั้นก็แสดงว่า เซินอี้เป็นแค่หมากในมือมหาเสนาบดีสือจริง
งั้นพวกเราควรทำยังไงต่อ บอกความจริงกับสกุลปันไหม
ไม่จำเป็น มันเกี่ยวกับฮ่องเต้และตราพยัคฆ์ คนรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดี
รับทราบ
คำถามง่ายๆขนาดนี้ยังตอบไม่ได้ เอาเถอะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะ
ข้าไม่มีเจตนาแอบแฝง แค่เป็นห่วงท่านหญิงก็เท่านั้น
ข้ากับท่านไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายแต่กลับลงทุนทุ่มเทแรงกายแรงสมองเพื่อมาเป็นห่วงข้า ความห่วงใยแบบนี้ข้าคงรับไม่ไหวจริงๆ
ท่านหญิงพูดเช่นนี้มันจะไม่
ท่านเห็นข้าโง่จริงๆใช่ไหม เมื่อครู่ที่ท่านหามาไม่ใช่คู่หมั้นของเซินอี้เลยด้วยซ้ำ
เฮ้ย อยู่ไหนอะฮะ
อ๋อนี่ นี่นี่
เฮ้ยเจอแล้ว
ที่แท้ท่านหญิงท่านรู้ทุกอย่างแล้วเหตุใดท่าน
ถ้าเซินอี้เป็นคนซื่อตรงจริงท่านจะหาใครปลอมตัวมาก็ไม่มีทางหลงกลหรอกแต่เขากลับยอมรับ ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับเขาแล้ว แต่เฉิงอันปัว ท่านวางแผนต่างๆนานาเพื่ออะไรกันแน่ ข้าอยากรู้คำตอบตอนนี้เลย
เพราะพวกเรารู้จักกันมานานข้าก็เห็นท่านหญิงเป็น
อะไร
เป็นเพื่อน เพื่อนกันเป็นห่วงกันไม่เหมาะตรงไหน
แค่เพื่อนเท่านั้น ต้นแบบบัณฑิตของใต้ล่าทำไมถึงพูดไม่คิดเช่นนี้นะเนี่ยโง่โง่
โอ้ นั่นสิ
คุณชายของข้าไม่ได้พูดอะไรผิดซะหน่อย
พูดผิดหรือเปล่าข้าไม่รู้แต่ที่รู้
เหรอ
อืม
อีกเดี๋ยวคุณหนูต้องโมโหแน่
อื ม
เฉิงอันปัว นี่มันใช่คำอธิบายไหมเห็นเห็นอยู่ว่าท่านทำลายงานแต่งของข้าแต่ ท่านกลับบอกว่าเห็นข้าเป็นแค่เพื่อนเหรอ
ท่านหญิงอย่าเพิ่งใจร้อนฟังข้าอธิบายก่อน เรื่องสกุลหวังไม่สมควรก็จริงแต่เหตุการณ์มันฉุกละหุกสกุลหวังตัวจริงถูกลักพาตัวไปก่อนเพราะงั้นข้าจึงเลี่ยงไม่ได้หวังว่าท่านจะเข้าใจ
นั่นก็นับว่าหลอกลวงแถมยังน่ารังเกียจกว่าเซินอี้อีกด้วย
ข้าน้อย ข้าน้อยก็แค่เป็นห่วงท่านหญิง หรือว่ารู้ว่าถูกหลอกก็จะแต่งงานกับเซินอี้อยู่ดี
ข้าก็แต่งกับต้นตระกูลท่านสิ
ต้นตระกูลข้ามีข้าคนเดียว
อ๋อ
อะไรกันครับเนี่ย
หรือว่าท่านหญิงกำลังด่าข้าอยู่เหรอ
ข้าไม่อยากเสวนากับท่านแล้ว ก็จะถามท่านอีกครั้ง กลัวข้าโดนหลอก หรือว่ากลัวข้าแต่งงาน หืม
โอ้
โอ้ถามได้ดี
อืม อยากรู้
คำถามวัดใจเลยนะเนี่ย
ง่ายจะตายไปก็ต้องกลัวโดนหลอกสิ
เฮ้ย
อืม
แม้สมองข้าจะไม่ดี
เออ
แต่ตอบแบบนี้ต้องไม่ผ่านแน่
อืมไม่ผ่าน
เฮ้ย ช่างเถอะ ถามไปก็เท่านั้น ถามท่านสู้ไปถามเทวดาดีกว่า ปะ นี่ จะเป็นม้าบื้อหรือไงเนี่ย เนี่ย
<laughs> แอบแซะคุณชายเจ้าอ่ะ <laughs> รู้ตัวไหมน่ะ
มาบื้อ
ปันเหิง
<laughs> ฮะ
มาจูงม้าที
อ๋อได้จ้าไปเดี๋ยวนี้
มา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 
ท่านพี่
ไปกันเถอะมามามา มานะอุ้ย มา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 เด็กดีเด็กดี
ตกลงข้ากลัวนางโดนหลอก หรือกลัวนางแต่งงานกันแน่ ท่านหญิง ที่จริงข้าน้อย
ข้าไม่อยากเสวนากับท่านแล้วข้าจะถามท่านอีกครั้ง กลัวข้าโดนหลอก หรือว่ากลัวข้าแต่งงาน
คุณชายอ่านหนังสือหน้านี้มากกว่าหนึ่งชั่วยามแล้ว
สตรีน่ะ เป็นหนังสือที่เข้าใจยากที่สุดบนโลกนี้
พ่อบ้านท่านอย่าพูดเหลวไหล คุณชายไม่มีทางชายตามองท่านหญิงปันหรอก
เตียวจิ๋ว เรื่องของความรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้หรอก มาเปิดประตูหน่อยสิข้าจะเข้าไป
อ๋อ
อ๋อ คุณชายอากาศเย็นดื่มชาโสมสักหน่อยเถอะ เมื่อครู่เห็นท่านจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมีเรื่องอะไรในใจเหรอ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็ดี เรื่องของท่านหญิงโชคดีที่ท่านช่วยเอาไว้ ขืนถูกเจ้าเสินอี้นั่นหลอกเข้าจริงๆต่อไปอยากพบเจอก็คงจะยาก เออ คุณชาย ข้าถูกชะตากับเด็กคนนี้มากลองหาเวลาเชิญท่านหญิงมากินข้าวดีไหม
ไม่จำเป็นแล้ว เกรงว่าท่านหญิง ต่อไปคงจะไม่มีทางมาอีก